เริ่มมืดแล้วนะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สายทองออกมานอกบ้านนะคะ ได้รับเชิญมางานวันเกิดค่ะ นี่คือร้านอาหารนะจ๊ะ แต่ก็ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่สายทองก็เลยขอมาถ่ายคลิปนะคะ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะจ๊ะ จะมองไม่ออกเลยใช่ไหมว่านี่คือร้านอาหาร แต่เป็นร้านอาหารจริงๆนะ ไป เราก็เดินเข้าไปข้างในกันต่อนะจ๊ะ ต้นมุงต้นไม้เขาก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะ สะอาดสะอ้าน ที่นี่พี่สายทองชอบอยู่อย่างหนึ่งคือความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะมองไปตรงไหนมันก็ดูสะอาดนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสนนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าต้นคริสต์มาสเนาะ เนาะมองไปตรงไหนก็สะอาดสะอ้านนะคะ ใช่ไหมเพื่อนๆ ถนนหนทางเขาจะมองไม่เห็นเลย ว่าจะมีขยะหรือจะมีถุงพลาสติกเนาะ เห็นประเทศบ้านเขาก็คิดถึงประเทศไทยเราเนาะ ถ้าประเทศไทยเรามีความสะอาดได้แบบนี้มันก็จะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ เพราะประเทศไทยเราสวยนะคะ ไปค่ะ เราเดินเข้าไปข้างในกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ขอหลบคนนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรอ่ะ ที่เขาเอาไปไหว้พระ เขาเรียกอะไรต้นทองอะไรสักอย่าง พี่สายทองก็จำชื่อไม่ได้ แต่จำชื่อได้ว่าทองนะคะ ป่าเราเข้าไปข้างในกัน พี่จะไม่ถ่ายคนนะคะ ดอกไม้ สวยไหม สวยเลย ไป นี่ก็จะเข้าร้านอาหารข้างในนะคะ
Pfifferlingszeit hier, Pilze blühen auch an, ja.
พี่หลบคนเนาะพี่ไม่อยากติดคนไปด้วยเพราะคนบางคนเขาไม่ชอบให้เราถ่ายรูปเขาเนาะ
Mal so, meldet er sich aber wieder. Eigentlich schon seit zwei Jahren.
แค่นี้นะคะเพื่อนๆ
Eine Zeit lang war das ganz schlimm, da kam der dreimal die Woche, da habe ich vor den Hals gekriegt. Ja, da hast du auch keinen Bock drauf. Immer mit seinem Nierenleger.